และนี่นะคะก็คือ Hollyland Lark A1 นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง น่ารัก และเจ้าตัวนี้นะคะก็คือ Hollyland Lark A1 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ wireless ที่เอาไปใช้งานกับพวกมือถือ แล้วก็อุปกรณ์ gadget ต่างๆ ที่รองรับ USB Type C นะคะ ไม่สามารถต่อกับแจ็ค 3.5 ได้เนอะตัวนี้เขาทำมาเพื่ออุปกรณ์ที่เป็น Type C อย่างเดียว ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะกับการเอาไปใช้งานกับพวกโทรศัพท์มือถือหรืออะไรอย่างนี้ก็จะใช้งานสะดวกมากๆค่ะ เขาก็จะมีตัวรับสัญญาณแบบนี้มาให้เสียบกับอุปกรณ์ที่เราต้องการเอาไปใช้งานนะคะ อย่างพวก iPhone หรืออะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นไมค์มาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ หน้าตาแบบนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ในกล่องของเขา ส่วนด้านหลังกล่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูเสียบชาร์จสำหรับชาร์จตัวไมค์นะคะ ส่วนตัวรับสัญญาณของเขาเนี่ย ตัวนี้มันไม่มีแบตเตอรี่นะ ก็คือเวลาจะใช้งานละเราก็ต้องเอามาต่อเข้ากับตูดมือถือของเรามันถึงจะใช้งานได้นะคะคือพอเวลาเราต่อเจ้าตัวรับสัญญาณเข้ากับมือถือหรืออุปกรณ์ของเราเนี่ย ไฟมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เท่ากับว่าอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ ตัวไมค์ของเขานะคะ เวลาเรากดเปิดนะคะก็จะมีปุ่มข้างหน้าตรงนี้เนาะ ให้เรากดค้าง จนกว่าสัญญาณไฟสีฟ้าตรงนี้จะขึ้นแบบนี้นะคะ เท่านี้เราก็จะสามารถใช้งานได้แหละ แล้วก็สามารถเอาตัวนี้ไปติดได้ทุกที่ที่เราต้องการเลย แล้วอย่างเราติดไว้ตรงนี้เนาะ
และนี่นะคะก็คือเสียงจากไมค์ Hollyland Lark A1 นะที่ติดอยู่ตรงนี้ ต่อกับมือถือนะ แล้วเอาตูด USB Type C เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลย ง่ายมากๆ พอกดเป็นสีเขียวนี่ก็น่าจะเป็นโหมด noise cancelling ของเขานะคะ และนี่ก็จะเป็นเสียงที่ได้จากการเปิดโหมด noise cancelling นะ ไม่รู้ว่าเสียงแตกต่างกับเมื่อกี้ไหม ไม่ได้เปิด noise cancelling อยู่เนี่ย มันก็จะมีเสียงรบกวนแบบพวกเสียงแอร์หรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองปิด noise cancelling ดู นี่ก็น่าจะเป็นเสียงจากไมค์แบบปิดระบบ noise cancelling นะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงรบกวนหรือเปล่า และตอนนี้ก็จะเป็นเสียงที่เปิดระบบ noise cancelling นะคะ เงียบขึ้นไหม โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ไมค์ Hollyland Lark A1
สำหรับใครที่ทำคอนเทนต์ด้วยมือถือเป็นหลักบอกเลยว่าไมค์ตัวนี้นะคะ Hollyland Lark A1 มันใช้งานสะดวกมากๆ ใช้งานง่ายมากๆ กล่องแค่นี้เองไปตามๆกันได้นะ ที่ซูมคาเมล่าทุกสาขาค่ะ บ๊ายบาย